พระมา จะโลกา ธิปติ สหัมปติ กา อัน ชลีอัน ทิวารัง อายาจถา สันติ ทัสสัตตา ปาราชาพชาติกา เทเส ตุธรรมัง อนุกัม ปิมังปะชัง ท้าวสหัม บดีพรหม เป็นบรม ในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการประดิษฐาน ณที่สมควรแล้ว จึงบังคม ชุลีบาท พระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศ มโหรา โลกา กิเลสน้อย ก็ยังมี ขอองค์ พระจอมปราช สู่ธรรมาส อันรุ่งจี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรด แสดงธรรม นิมนต์ ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระเทศนา และวาที สัมฤทธิผล แก่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนา เธอ